ในคลิปนี้จะเป็นยังไงเมื่อเรามาเล่น Minecraft แล้วดันเจอเทเลทับบี้สุดน่ารักใน Minecraft แต่พอตกดึกอยู่ๆก็ดันกลายเป็นเทเลทับบี้สุดน่ากลัวซะงั้นที่มีเลือดท่วมตัวเต็มไปหมดเลย หรือว่านี่จะเป็นเทเลทับบี้จากโอไฮโอซึ่งมันจะน่ากลัวแค่ไหนก็ต้องไปดูในคลิปกันเอาเองนะ แต่ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หวานด้วยนะทุกคนเอาใจช่วยพี่หวานด้วยนะงั้นก็ไปดูคลิปกันเลยยาฮู
อาโหยนี่โมจิเองนะ ก่อนที่น้องๆ หนูๆ จะไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่หวานแล้วก็โมจิด้วยนะเหมียว กดเลย กดเลย กดเลย
โอ้ยมันช่างแสบตาสว่างจ้าซะเหลือเกินโอ้ตาฉันโอ้ยแสบตาเป็นบ้าเลยโอ้โอ้ยโอ้ร้อนก็ร้อนเจ้าวัวนายร้อนหรือเปล่าโอ้ช่วงนี้อากาศร้อนเป็นบ้าเลยฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจะเผาโดนเผาฉันรู้สึกเหมือนฉันกำลังจะละลายอ่านายก็ร้อนเหมือนกันใช่ไหมใช่ใช่โอ้ย เมื่อกี้ยังเห็นดีเห็นงามกว่าฉันอยู่เลยมาตีฉันทำไมเนี่ยฉันไปคุยกับวัวตัวอื่นก็ได้เอาตัวนี้แล้วกัน เจ้าวัวนายรู้สึกว่ามันร้อนไหมฉันรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยอะ นี่ต้องตีกันเลยหรือไงเจ้าวัวนายร้อนหรือเปล่า จะตีกันทำไมเนี่ยเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอโอ๊ยเอ้า ก็มาคุยด้วยเฉยๆอ่ะทำไมต้องมาตีกันด้วยอ่ะสงสัยต้องไปถามสัตว์ตัวอื่นที่ไม่ใช่วัวซะแล้วรู้สึกว่าวัวจะไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่เลยอ่ะเอาเป็นว่าไปหา ช้างแล้วกันช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า What the fuck ช้างแต่ เอิม ช้างโอเคไหมเนี่ยช้างนะรู้สึกว่ามันร้อนไหมฉันรู้สึกว่ามันร้อนมากๆเลยนี่ใช่ใช่ ไม่คุยด้วยแหละไม่คุยกับใครทั้งนั้นแหละไปไหนก็โดนกีดกันไปไหนก็โดนรังแกทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้ยตายเหอะแล้วที่นี่มีอาหารให้กินไหมเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะอ้าวเหรอร้อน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 น้ำน้ำน้ำอยู่ไหนน้ำ เฮ้ย เออ นี่มันร้อนจนไฟไหม้เลยหรือเนี่ยโหนี่โอ้อ่ะอ่ะอาจจะตาย นี่มันเกินไปไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โห ก็รู้นะว่าแดดประเทศไทยมันร้อนแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะถึงขั้นที่ โอ้โหถึงขั้นที่ไฟติดเลยเหรอโอ้โหถ้าคนที่เขาทดลองใน TikTok ที่เอาไข่ไปไปแบบว่าไปวางตรงพระอาทิตย์เนี่ยโอ้แล้วมันสุกก็คงจะไม่แปลกสินะขนาดในเกม Minecraft แค่นี้ไฟยังขึ้นเลยโอ้ยตายเหอะรีบดับก่อนเลยเดี๋ยวมันจะมีคนมาเหยียบแล้วก็จะเจ็บปวดเหมือนเราอึบอึบอึบอย่าได้มาเผาไหม้แถวนี้นะเว้ยโอเคอย่างอื่นเราต้องหาอาหารก่อนเพราะตอนนี้เราเหลือหัวใจแค่สามดวงไม่ได้ เอ๊ะ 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 เกิดอะไรขึ้นวะ อยู่ๆก็มีระเบิดเหรอ แต่ไม่เห็นได้ยินเสียงเหมือนเป็น creeper ฉี่ตูมเลยอยู่ดีก็ตูม อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าเราจะตายแถวๆนู้นนะโอ้ ว่าแต่ oh my god โอ้ย อะไรเนี่ยทำไมมีไฟด้วย เดี๋ยวทำไมเป็นระเบิดที่ติดไฟได้ด้วยล่ะอูแบบนี้ก็สวยอะดิ oh my god oh my god นี่มันพลังของอะไรมากันเนี่ย นี่มันพลังของพระอาทิตย์เหรอเนี่ย โอ้นี่ไงได้อาหารแล้วรีบกินอาหารก่อนเลยปุ๊บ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 เฮ้ยสตรอเบอรี่อย่าให้ขาดอย่าให้เหลือปึ๊บโอเคอึบเต็มหลอดแล้ว โอเค สงสัยจะต้องทำการสร้างบ้านจะแล้วเพราะว่าถ้าเรายิ่งอยู่ในพระอาทิตย์แบบนี้ต่อไปจะต้องโดนเผาตายแน่ๆ ไม่ไม่ไม่ฉันจะไม่ยอมโดนเผาตายเด็ดขาดเลย เฮ้ยมีอาหารเยอะแยะเลยรีบเก็บก่อนอึบเอ๊ะ ฮิ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ทำไมมีหัวสตีฟเยอะแยะไปหมดเลยล่ะ เว้ย อะไรเนี่ย เว้ย มันเป็นหัวจริงๆด้วยโอ้เลย โอ้แล้วโคตรมืด โคตรมืด โอ้ my god ฉันขอโทษนะ แต่ว่าฉันขออันนี้เป็น ไฟ โอ้ย โอ้ยมืดมากอ่ะ อยากได้ทอร์ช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 อยากได้โอ้ยอยู่ใกล้ๆกับอันนี้ดีกว่า มันจะได้สว่างสว่างโอ้ย แล้วตรงนี้มันมีอะไรวะเนี่ยทำไมมันถึงสว่างจังเลยอึบอึบโอ้มันมีดอกไม้นี่นี่เอง ฉันขอดอกไม้คริสตัลนะ เพราะว่าฉันรู้สึกว่ามันจะสว่างมากกว่าอึบนี่ ได้ไหมช่วยไหม ไม่ได้ช่วยเลยอ่ะ สงสัยต้องอยู่ที่พื้น อึบฉันขอนะอึบอึบโอเคเอาดอกไม้ทิ้งไป แล้วมันมันอยู่ๆมันก็มืดแล้วก็มีคนมาวางทอร์ชแล้วก็มีวางหัวของสตีฟด้วยแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่เลยนะ ขออยู่ใต้แสงจันทร์แล้วก็ โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น นี่มันเกิดอะไรขึ้น ไม่เอาอุ้ยให้ตายเหอะ นี่จะมาเล่นเกมดีๆก็ดันมาเจอพวกแบบยังไงงี้ซะได้อย่า อะไรวะเนี่ย คิดจะสว่างก็สว่าง คิดจะมืดก็มืด โอ้ขอร้องละขอให้มันสว่างตลอดไป เพราะว่าในตอนกลางคืนฉันมองไม่เห็นจริงๆและฉันไม่มีท็อตแบบท็อตที่มันเป็นแบบถ่านนะนะ โอ้ยตายเหอะแล้วเรายิ่งมาใส่ว่า shader ด้วย oh my god มันก็จะเออเฮ้ย ใครเนี่ย เอ๊ะ เอ๊ะ มีกระเป๋าหน้าทองด้วย นี่มัน เอ๊ะ เทเลทับบี้ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ให้ฉันเหรอ เฮ้ย เขาไม่ให้ของแล้วเขาก็จากไปอ่ะ อุ๊ย แปลว่าเขาต้องเป็นคนดีแน่ๆเลย นี่ไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าเทเลทับบี้จะเป็นตัวดี เพราะว่าปกติที่เห็นหน้ามันก็กลัวแล้วอ่ะ แต่ว่าสงสัยไอ้ตัวสีเหลืองจะเป็นตัวดีนะ เหมือนมันจะมีสีม่วง สีเขียว สีเหลือง แล้วก็สีแดงนะเทเลทับบี้เนี่ย แต่ว่า เราน่าจะเจอแค่สีเหลือง โอเคเป็นว่าเริ่มตัด เออ นี่นัดกันมาปะเนี่ย หรือว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่าวะเรามาบุกรุกหรือเปล่าเนี่ยนี่คือ purple ก็คือสีม่วง อะไรของเขาเนี่ยเขาให้ เขาให้ ไก่ปี๊บมา ให้แว่นตา แล้วก็ให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรถุงยางครอบหัว เป็นหน้าอย่างนี้อี อะไรอย่างนี้ แต่ว่าสงสัยว่าคนที่หวังดีกับเราจริงๆคงจะมีแค่สีเหลืองแล้วแต่ไม่เป็นไรสีม่วงก็ฮาดีมีไก่ปี๊บด้วยปี๊บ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 โอเคมีสีเหลืองมาสีม่วงมาต่อไปสีอะไรอีกจะสีเขียวหรือว่าสีแดงมาให้หมดเลยพระเจ้าจ๋าเพราะว่าฉันอยากจะเจอพวกนายทั้งคู่เลยฉันอยากจะเจอพวกนายทุกคนโอ๊ย ชิบหายละ ชิบหายแล้วแล้วโคตรมืดอ่ะ โคตรมืดเลยอ่ะโอ้ยไม่ได้เราใส่ shader แล้วมันมืดมากเราต้องไปหาที่ที่มันมีแสงเราจะต้องไปหาที่ที่มันมีแสงนี่นี่ตัวนี้มีแสงตัวนี้มีแสงฮึบ อ้าวเอาแสงหายไปไหนสงสัยต้องไปตรงนู้นอึบ อึบเราจะต้องพึ่งตรงที่มีแสงค่ะอ้าวเอาตรงนี้แสงก็หายเอาสงสัยต้องไปตรงนู้นแล้วโอ้โหแล้วโอ้โหแล้วแบบเราต้องไปอยู่ที่ที่มันมีแสงอะเพราะว่าพวกสัตว์ป่ามันจะได้แบบ แสงหายไปหมดแล้วว่ะมันไม่เหลือแสงแล้วฮัลโหล What the fuck แล้วเราจะทำไงวะเนี่ย ไม่มีแสงให้เราแล้วเออเอ้ยนี่ไงโอ้ในที่สุดนี่ไงเอาทอสนี้มาใส่แทนอันนี้ก็ได้แล้ว เนี่ยสว่างก็เยอะเลยโอ้ยแค่ในชีวิตแล้วก็ง่ายแล้วให้ตายเถอะแล้ว ใครมัน วางทอสไว้วะ สงสัยเขาน่าจะรู้ถึงความประสงค์ที่เราต้องการจะได้ทอสนี้ละมั้งไม่ว่านายจะเป็นใครแต่ว่าขอบคุณมากๆเลยนะพระเจ้าจะ เฮ้ย อะไรอะตัว เดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยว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 นั่นก็เทเลทับบี้นี่แต่ว่าทำไมเทเลทับบี้ตัวนี้อ้าวมันวิ่งมันมีมันมีเลือดเต็มไปหมดเลยมันมีเลือดเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวเทเลทับบี้มันมีสีนี้ด้วยเหรอมันต้องเป็นสีม่วงสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีเขียวไม่ใช่เหรอนี่มันตัวอะไรกันเนี่ยอย่าเข้ามานะ โอ้ โหมันวิ่งเร็วมาก เมื่อแกเป็นใครอะแต่ว่า อะอ้าว อ้าว อ้าว อ้าวอย่าเข้ามา อย่าเข้ามาถ้าแกเข้ามาฉันจะฆ่าแกนะหูแล้วเราโดนขังในบาเรีย เราไม่ได้เป็นคนเปิดเลยนะ มันไปไหนแล้วโอ้ มาดิอ้าวมันกรีดเออมันกรีดกรีดน่ากลัวมากนี่แหละนี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้มันไม่เจ็บเลย ทำไมมันเมื่อกี้ที่เราฟังอะแต่มันไม่ทำอะไรเราเลยแล้วเราก็ตีมันไม่เข้าด้วยเอ้ยหุบปาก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 ของแกเดี๋ยวนี้เลยนะอุ้ยเสียงดังมากเฮ้ยเราตี เราตีมันไม่เข้าเลย เฮ้ย หายไปแล้วอะ เราตีมันไม่เข้าเลยจริงๆนะมันแบบ มันดูไม่เจ็บไม่ปวดไม่อะไรเลยอะขออนุญาตนะฮะกลัว อะไรอะเออแบบนี้ค่อยเห็นชัดหน่อยตอนเช้าเฮ้ยเอ้ย เอ้ยแกเป็นแกเป็นใครเนี่ยแกเป็นใคร แกเป็นใครโอ้ my god โอ้ my god โอ้ตีไม่เข้าเลย what the fuck นี่มันดาบ diamond เลยนะนี่มันดาบ diamond เลยนะผมไม่รู้ละไม่รู้อะไปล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 ะไม่รู้ละตีไม่เข้าก็คือเท่ากับไม่ชนะตีไม่เข้าเท่ากับไม่ชนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแกทำอย่างนี้ทำไมเนี่ยนี่มันเทเลทับบี้บ้านไหนกันวะเนี่ยฮัลโหลหรือว่ามันเป็นสีม่วงที่ตายไปแล้วแต่ว่าสีม่วงเพิ่งมาหาเราเมื่อกี้เองนะแกจะตายเร็วขนาดนั้นเลยเหรอไม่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  มันตามมาอยู่ไหม ไม่ตามมาแล้วอ่ะมีแค่ซอมบี้ที่ตามเรามามีแค่ซอมบี้ที่ตามเรามามานาดีมาดีถึงจะได้ตีเทเลทับบี้ตัวนี้ ขอเช็คก่อนว่ามีเลือดหรือเปล่า อะ อย่าเข้ามา หันหลัง หันหลังสิ โอเคหันข้างมา ก็ไม่เห็นมีเลือดเลยนะ เออ ไม่ไม่อย่ามาใกล้ฉันไม่เอา อย่ามาใกล้ฉัน ฉันไม่ไว้ใจพวกเทเลทับบี้แล้วเอ๊ะ เฮ้ยให้แอปเปิลทองด้วยเอ้ยขอบคุณนะแต่ว่าฉันก็ยังคงไม่ไว้ใจพวกเทเลทับบี้เหมือนเดิมนั่นแหละเออ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกรีนทำไมกรีนแปลงร่างเป็นแมงมุมแมงมุมหมู What the fuck นี่มันบ้าเลยวะเนี่ยแมงมุมหมูเอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันแมงมุมแม่ไม้หมูหรือว่า pig spider What the fuck ทำไมกรีนแต่มันยังเป็นชื่อกรีนอยู่นะโอ้โหแปลว่าพวกแกเทเลทับบี้เพราะพวกเทเลทับบี้มาซื้อใจเรานี่เองให้ตายเหอะโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วมาดิ ทำไมพวกบ้านนี้มันตีไม่เข้าเลยวะนี่มัน ฮะ ตีไม่ ตีไม่เข้าเลยโอ้โหบรรยากาศก็ช่างเป็นใจโอ้ยมันรวมหัวกับซอมบี้จะฆ่าเราปะเนี่ยโอ้ยจะตายแล้วอุ้ยไม่ได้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 อึ๊บนี่เรายังรอดอยู่ เรายังรอดอยู่ เรายังโอ้ my god โอ้พระเจ้าฮัลโหลโอ้ยโอ้สงสัยพระเจ้าคงจะเกลียดเราแล้วแหละโอ้แล้วทำไมไอ้ไอ้ทิงกี้วิงกี้ดิปซี่ลาล่าโพอะไรเนี่ยไม่เห็นมาช่วยเราเลยหรือว่าตัวตนที่แท้จริงของพวกนั้นก็คือไอ้แมงมุมหมูเหรอโอ้ โอ้ยโอ้ยแต่เห็นเขามีเรื่องเล่าอยู่นะว่าพวกเทเลทับบี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่คิดหรอกมันจะเป็นเรื่องจริง โอ้เลยตอนแรกปกติแล้วก็กลัวเทเลทับบี้อยู่แล้วยิ่งมาเจออย่างนี้ยิ่งทำให้กลัวขึ้นมากขึ้นไปอีกโอ้ยจะตายแล้วโอ้ยจะตายแล้วครึ่งหัวใจ ทำไมกันนะทำไมพระเจ้าไม่รักเรา ทำไมพระเจ้าโอ้แล้วฝนตกด้วยขอญาต weather clear นะฮะ weather clear เลย โอ้ฝนตกหมอกก็ลงโอ้ยสงสัยเราคงไม่ใช่ลูกรักพระเจ้าแล้วแหละขอร้องละขอให้หนูได้เอาชีวิตรอดสร้างบ้านดั่งคนปกติทั่วไปโอ้สงสัยพระเจ้าคงจะได้ยินแหละว่าต้นคลิปที่เราพูดว่าเอ่อแดดมันร้อนมากจนจนเราจะโดนแบบว่าละลายพระเจ้าก็เลยสั่งให้ฝนตกแล้วก็ให้ผีเทเลทับบี้ให้เรามาวิ่งเล่นเป็นเพื่อนเรา ขอบคุณมาก ใครอะ เดี๋ยวนะ ตัวสีม่วงแต่ชื่อว่ากรีน ติดบั๊กเหรอวะโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยบั๊กเหรอหรือว่าเทเลทับบี้มันคือบั๊กของมายคราฟวะเอ๊ะ เมื่อกี้เป็นม่วงแล้วก็กลายเป็นเขียว ฮะ นี่แกกำลังเล่นตลกอะไรกับฉันหรือเปล่า กลายเป็นเหลืองแต่ชื่อกรีนนะแต่เอ้ย อ๋อ แกเองสินะที่เป็นคนเอาของให้ฉันแล้วก็มาไล่ฉันเนี่ย อ๋อแกเองสินะที่เป็นคนเอาของแล้วก็มาไล่ฆ่าฉันเนี่ยฮะไอ้เจ้าหัวขาวตัวสีส้มหืมหืมไม่ต้องหนีไปไหนเลยนะแกโดนแน่แกโดนแน่ๆคลิปต่อไปแกโดนแน่ๆ